ณหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่หมู่บ้านนี้จะอยู่ห่างไกลจากตัวเมืองของจังหวัดเป็นอย่างมาก แต่ทว่าก็ไม่มีใครลำบากเลยสักหลังคาเรือน เนื่องจากที่หมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่ทุกคนต่างก็หยิบยื่นสิ่งของแลกเปลี่ยนกัน ไม่ค่อยใช้เงินตราเหมือนกับคนในเมือง เพราะที่นี่มักจะปลูกพืชผักสวนครัว หรือหาของป่ามาเป็นการแลกเปลี่ยนกันซะมากกว่า เชิดชัยเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว เนื่องจากอดีตภรรยาของเขาได้แอบไปทำงานตามเพื่อนๆ ที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงชักชวนให้ไปทำงานด้วย และหลังจากนั้น เธอก็ได้ตัดสินใจเลิกราและแต่งงานใหม่ ในขณะที่ไอ้บอลลูกของพวกเขายังมีอายุยังไม่ถึงขวบเลยด้วยซ้ำ เชิดชัยเขาทำได้แต่ทำใจ และปล่อยให้คนที่ตนรักนั้นไปมีความสุขกับชายอื่น ไม่นานทั้งสองคนนั้นก็ได้ย้ายไปใช้ชีวิตอยู่ในเมือง ทิ้งให้เชิดชัยดูแลบอลเพียงลำพัง และในตอนนี้บอลก็ได้มีอายุครบ7 ขวบ เขาเป็นเด็กที่ว่านอนสอนง่าย แถมเพื่อนๆหรือคนแถวบ้านก็ไม่มีใครมาล้อเรื่องพ่อแม่ของเขาเลยสักคน นี่อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่บอลได้เติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ดี จึงมีนิสัยที่ดีตามไปด้วย
ไอ้บอลไอ้บอลเล่นไล่จับกันปะ เล่นเล่นไปชวนคนอื่นด้วยดีไหมวะ มีคนเล่นเยอะๆดีสิจะได้สนุกด้วย ได้ได้เดี๋ยวฉันไปชวนไอ้หมีและคนอื่นๆก่อนนะ ส่วนนายอ่ะไปชวนเพื่อนผู้หญิงมา
อ้าว แล้วทำไมต้องเป็นฉันที่ต้องไปชวนด้วยอ่ะ
ก็นั่นเป็นทางผ่านของนายไงเล่า ไปไปเดี๋ยวมันจะมืดค่ำซะก่อน
อ๋อได้ได้ หลังจากที่บอลและแดงได้วิ่งไปชวนเพื่อนๆที่อยู่โรงเรียน ทุกคนต่างก็ได้มารวมตัววิ่งเล่นไล่จับกันอย่างสนุกสนาน ในวันต่อมาขณะที่พ่อของบอลกำลังตากผ้าอยู่
คุณพ่อครับ มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ พอดีวันนี้ผมว่าง
บอลได้เอ่ยถามคุณพ่อ เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ บอลไม่ได้ไปโรงเรียน จึงหาเวลามาช่วยงานเขานั่นเอง ไม่เป็นไรหรอก ว่าแต่ทำการบ้านเสร็จแล้วเหรอเราอะ
เสร็จแล้วครับพ่อ
เก่งมาก ว่าแต่วันนี้ไอ้หมีและไอ้แดงเขาไม่มาเล่นกับลูกหรอกเหรอ หรือว่าตอนนี้มันยังเช้าอยู่ จึงไม่ถึงเวลาที่จะมา
โธ่พ่อครับ ตอนนี้ก็เพิ่งจะ7 โมงเองนะ พวกนั้นน่าจะยังไม่ตื่นหรอกครับ วันหยุดทั้งที
มันก็จริงของลูกนะ ขนาดพ่อตอนยังเด็กอะก็ขี้เกียจตื่นเช้าเหมือนกันเลย
เอ๊ะจริงเหรอครับพ่อ
ก็จริงนะสิ วันนี้ลูกไปพักผ่อนเถอะ งานเนี้ยเดี๋ยวพ่อทำเอง เชิดชัยบอกลูกของตน หลังจากที่เขาพูดจบก็ได้ตากผ้าต่อ หลายวันต่อมา
เฮ้ยไอ้หมีไอ้บอลวันนี้ตอนหลังเลิกเรียนพวกเราไปเล่นที่สวนสาธารณะหมู่บ้านดีป่ะ
ไปดิไปดิวันนี้ครูไม่ได้สั่งการบ้านด้วยฉันว่าพวกเราไปเล่นกันดีกว่า
โอเคตกลงตามนั้นเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วไปเจอกันที่เดิมนะ
เมื่อทุกคนต่างก็รับรู้ไปพร้อมๆกันแล้วว่าหลังเลิกเรียนวันนี้ทุกคนจะไปเล่นบอลที่ไหน เมื่อเสียงกลิ่งได้บ่งบอกว่าหมดเวลาพักเที่ยงแล้วบอลแดงและหมีก็ได้กลับเข้าไปเรียนในช่วงภาคบ่ายต่อเนื่องจากเป็นไปตามคาดการณ์ของหมีเพราะทุกๆเช้าครูมักจะให้การบ้านแต่ถ้าว่าวันนี้ไม่มีจึงได้ออกไปเที่ยวเล่นตามเคย เมื่อบอลมาถึงที่บ้านเขาก็รีบเปลี่ยนเสื้อผ้าและรีบออกไปหาเพื่อนๆแต่ในขณะเดียวกันเชิดชัยก็ได้เรียกบอลไว้ เอาบอลรีบแต่งตัวขนาดนี้วันนี้จะไปเที่ยวที่ไหนล่ะ เสียงเชิดชัยได้เอ่ยถามบอลด้วยน้ำเสียงที่น่าสงสัย
ไอ้แดงมาชวนผมไปเล่นที่สวนสาธารณะของหมู่บ้านครับพ่อ
เอาแล้ววันนี้ลูกไม่ทำการบ้านก่อนล่ะเสร็จแล้วค่อยออกไปเล่นกับเพื่อนจะได้ไม่นอนดึกแถมยังมีเวลาเล่นแบบสบายใจไม่ต้องมากังวลเรื่องการบ้านที่ครูสั่งอีกด้วย
อ๋อวันนี้ไม่มีการบ้านครับพ่อครูน่าจะลืมละมั้ง
เมื่อเชิดชัยได้ยินดังนั้นเขาก็ได้อนุญาตให้บอลออกไปเล่นข้างนอก บอลพ่อลืมบอกไปว่าอย่าเล่นซ่อนแอบกันในยามพลบค่ำหรือตะวันตกดินนะเมื่อตะวันตกดินแล้วให้รีบกลับบ้านอย่านอนพักหรืองีบในช่วงเวลานี้เข้าใจไหม
ครับพ่อ
ตลอดเลยนะเราเวลาพลบค่ำทีไรชอบง่วงนอนเล่นเหนื่อยๆมาก็ง่วง
ทำไมล่ะครับพ่อทำไมถึงมีข้อห้ามล่ะ
มันเป็นช่วงเวลาผีตากผ้าอ้อมนะตั้งแต่โบราณมาแล้วเอาเถอะรีบไปได้แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆเขารอนานนะ เมื่อบอลได้ยินดังนั้นเขาก็ได้รีบวิ่งไปยังจุดนัดพบ
อ้าวมาแล้วเหรอ my friend ฉันนึกว่าฉันมาสายซะอีก
แดงเอ่ยถามบอล
ฉันก็เพิ่งมานี่แหละพ่อฉันพูดเรื่องอะไรฉันก็ไม่รู้อะเกี่ยวกับผีตากผ้าอ้อม ว้า นิทานหลอกเด็กหรือเปล่าว่าผีตากผ้าอ้อมผีมีลูกอับเปล่าอะ คล้ายๆเรื่องแม่นาคป่ะ ไม่รู้ดิน่าจะคล้ายละมั้งเหมือนแม่นาคมาตักผ้าอ้อมของลูกแกอะ ช่างมันเถอะว่าแต่ไอ้หมีทำไมมาช้าจังวะ
แดงและบอลคุยกันได้สักพักไม่นานหลังจากนั้นหมีก็ได้เดินเข้ามาหาเพื่อนๆพวกเขาทั้งสามก็เริ่มเล่นกันอย่างสนุกสนาน จนกระทั่งถึงเวลาพลบค่ำเนื่องจากทุกคนต่างเล่นกันจนเพลินจึงลืมดูเวลา
นี่วันนี้สนุกดีนะไม่อยากเลิกเล่นเลยอ่ะเอางี้เรามาเล่นซ่อนแอบกันดีไหม
ดีๆฉันก็อยากเล่นด้วยอ่ะ
งั้นเรามาหาคนที่เป็นยักษ์กันเถอะเราจะซ่อนแอบอยู่ในบริเวณแค่สวนสาธารณะตรงนี้เท่านั้นนะ โอเคได้เลยมาเป่ายิงฉุบกันเถอะมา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 
แดงบอลและหมีได้ตกลงเล่นกันในยามพลบค่ำด้วยความสนุกสนานบอลจึงลืมคำเตือนที่พ่อได้บอกเอาไว้ทุกคนต่างก็ได้คำตอบมาแล้วว่าแดงนั้นเป็นยักษ์ที่ต้องออกตามหาเพื่อนๆที่ไปแอบซ่อนเขานั่นเอง
One two one two ข้อเอ้ยไม่ใช่ดินับ1 2 3 4 5 6 7 9 10จะไปหาแล้วนะ
เมื่อแดงนับเสร็จเขาก็ได้เดินออกตามหาเพื่อนๆที่ไปหลบซ่อนแดงจึงเดินไปเดินมาหาอยู่สักพักก่อนที่เขาจะพูดขึ้นมาว่า
จะออกตามหาแล้วนะทุกคนหลบซ่อนดีๆกันละ
แดงพูดไปเดินไปเขามักจะพูดส่งสัญญาณเป็นระยะเพื่อให้ผู้ที่หลบซ่อนนั้นรู้ตัวอยู่เสมอ
เอ๊ะคนนั้นใครกันหวานั่นใครกันนะ
แดงพูดเหมือนกับว่าตนนั้นกำลังมองเห็นใครบางคน เมื่อแดงเดินเข้ามาถึง
โป้งไอ้หมีฉันเจอนายแล้ว
โอ้เอาอีกแล้วเนาะทำไมกันเนาะทำไมนายถึงชอบเจอฉันก่อนตลอดเลยอ่ะคราวนี้ฉันคงได้เป็นยักษ์แน่ๆเลย หมีพูดขึ้นก่อนที่เขาจะเดินตามหลังของแดงเพื่อตามหาบอลอีกคนที่กำลังหลบเมื่อไหร่ก็ตามที่ยังหาบอลไม่เจอหมีก็ยังเป็นยักษ์ไม่ได้เขาได้แต่ภาวนาขอให้บอลนั้นมาแปะที่ตัวแดงให้ได้เพื่อที่ตัวของแดงนั้นจะได้เป็นยักษ์ต่อไป เมื่อแดงได้ตามหาบอลอยู่นานพอสมควรเขาก็เริ่มพูดขึ้นมาว่า
อ้าวเฮ้ยทำไมถึงยังหาตัวไอ้บอลไม่เจอวะเนี่ยนี่ก็เริ่มจะมืดจนแทบมองไม่เห็นแล้วนะทำไมมันถึงหาที่ซ่อนได้ดีจังเลยแฮะ
นี่ฉันอยากกลับบ้านแล้วว่ะพวกเราเลิกเล่นกันเถอะ
ได้แต่ตอนนี้เราเรียกไอ้บอลกันก่อนดีกว่านะฉันว่า
เมื่อแดงและหมีทั้งสองได้ตกลงกันเรียบร้อยแล้วก็ได้เรียกหาบอลที่กำลังแอบหลบซ่อน
เฮ้ไอ้บอลเลิกเล่นได้แล้วมันมืดค่ำแล้วออกมาเถอะ
นั่นสินี่เลิกเล่นกันเถอะเดี๋ยวกลับค่ำกว่านี้จะโดนพ่อดุเอานะเอาไว้พรุ่งนี้ค่อยมาเล่นกันอีกที
ไอ้บอลออกมาได้แล้วโว้ยไอ้บอล
ในขณะที่ทุกคนกำลังเดินออกตามหาและตะโกนเรียกบอลอยู่นั้นบอลก็ได้สลึมสลือตื่นขึ้นมาอย่างที่ซ่อนที่อยู่หลังพุ่มหญ้าแห่งหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลไม่ไกลจากที่เพื่อนๆของเขาตามหาสักเท่าไหร่
เอ๊ะนี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วนะทำไมไอ้แดงมันไม่ออกมาตามหาเราสักทีอะ
บอลพูดยังไม่ทันจบเสียงของแดงก็ได้ตะโกนเรียกต่อไป
ไอ้บอลแกออกมาเถอะได้เวลากลับบ้านแล้ว อ้าวเลิกเล่นแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ฉันอยู่นี่ฉันอยู่ตรงนี้
บอลตะโกนเรียกเพื่อนๆที่กำลังออกตามหาอยู่ เมื่อบอลเห็นท่าไม่ดีจึงได้เดินออกมาหาเพื่อนๆ
นี่ฉันมาละป้าเรากลับกันเถอะเอาไว้พรุ่งนี้ค่อยมาเล่นด้วยกันใหม่
หลังจากที่บอลพูดจบสิ่งที่เขาคาดไม่ถึงก็ได้เกิดขึ้น ไอ้บอลนะไอ้บอลแกไปหลบซ่อนที่ไหนวะทำไมแกไม่ออกมาสักทีนี่ก็เริ่มมืดค่ำแล้วนะ
นั่นนะสิว่าแต่มันหายหัวไปไหนวะหรือแอบกลับบ้านไปแล้ว
เออว่าหรือมันแอบกลับบ้านไปแล้วไม่บอกเรา แดงและหมีได้พูดสนทนากันอยู่สักพักบอลที่ได้ยินดังนั้นเขาก็ได้รีบพูดขึ้นมาอีกที
นี่พวกนายฉันก็ยืนอยู่ตรงนี้ยังไงอะทำไมนายถึงมองไม่เห็นฉันสักทีเอาเถอะนะเพื่อนเลิกโกรธฉันได้แล้วฉันแค่เผลอหลับไปก็เท่านั้นน่ะกะว่าจะงีบสักหน่อยแต่ดันหลับสนิทเลยนี่นา ช่างมันเถอะเรากลับบ้านของเราดีกว่าพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน
โอเคตกลงตามนั้นแต่ก็แปลกอยู่นะทำไมกันน่ะทำไมถึงไปไม่บอกกัน บอลที่ยืนอยู่ตรงนั้นเริ่มใจคอไม่ดีหลังจากที่ทุกคนนั้นเดินจากไปหมด
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันอยู่นี่ไงอะนี่เลิกแกล้งฉันได้แล้วฉันบอกว่าฉันอยู่ตรงนี้
เอ๊ะนี่มันก็มืดค่ำแล้วนะทำไมลูกบอลยังไม่กลับบ้านมาเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะหรือว่าเราควรไปตามหาที่บ้านของน้องหมีดีแล้วก็ ใครอีกนะน้องแดงใช่น้องแดง
คุณพ่อครับบอลก็อยู่ตรงนี้ยังไงล่ะครับทำไมถึงบอกว่าผมไม่กลับบ้านล่ะ
ถ้างั้นเราไปตามที่บ้านของแดงก่อนก็แล้วกัน
พ่อครับผมอยู่ตรงนี้พ่อไม่เห็นผมจริงๆเหรอครับทำไมทุกคนมองไม่เห็นผมล่ะ
เมื่อพ่อของบอลพูดจบเขาก็ได้เดินออกจากบ้านไป แดงแดงแดงอยู่บ้านไหมลูก เสียงเชิดชัยได้ตะโกนเรียกแดงให้ออกมาหา
ครับพ่อเชิดผมมาแล้วครับ
คือว่าแดงเห็นบอลไหมลูกพอดีพ่อไม่เห็นบอลกลับมาที่บ้านเลยลองมาหาแดงดูน่ะเผื่อว่าบอลจะแวะกินข้าวก่อนที่จะกลับบ้าน
บอลยังไม่กลับบ้านเหรอครับ
ทำไมว่าอย่างนั้นล่ะลูก
ก็พวกผมเล่นซ่อนแอบอยู่ดีๆบอลก็หายตัวไปผมและหมีก็ออกตามหาทั้งตะโกนเรียกแล้วบอลก็ไม่ยอมออกมาผมเลยคิดว่าบอลน่าจะกลับบ้านไปแล้วอ่ะผมตามหาเกือบชั่วโมงเลยนะครับ
ทุกคนเล่นที่ไหนกันล่ะเกิดเรื่องแล้วสินะ
พวกเราเล่นกันที่สวนสาธารณะครับพ่อ
เมื่อเชิดชัยได้รับรู้เรื่องราวแล้วเขาก็ได้ขอให้พ่อของแดงและผู้ชายที่อยู่ในระแวกแถวนั้นออกตามหาลูกชายของตน เมื่อทุกคนมาถึงที่สวนสาธารณะของหมู่บ้านต่างคนก็ต่างเรียกบอลแต่ทว่ากลับไม่มีเสียงตอบรับใดๆจากบอลเลยจนมีบางคนได้พบกับร่องรอยที่บอลนั้นแอบหลบซ่อนอยู่ตรงพุ่มไม้เขาจึงได้ตะโกนเรียกพ่อของบอลออกไปดู นี่ มันไม่นะ ไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหมบอลคงไม่โชคร้ายขนาดนั้นหรอกนะ เสียงพูดของเชิดชัยได้พูดขึ้นมา ก่อนจะนึกได้ว่าวันนี้คือวันพระ ตรงกับวันที่บอลนั้นแอบหลับพอดี เขาจึงร้องไห้เสียใจ เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าลูกชายของเขาไปยังอีกภพอีกชาติหนึ่งไปแล้ว พ่อครับ ทุกคนครับบอลอยู่นี่บอลอยู่ตรงนี้
นี่พ่อหนูไปกันเถอะทุกคนเขารอเราอยู่นะ
นี่เกิดอะไรขึ้นเหรอครับทำไมทุกคนมองไม่เห็นผมล่ะครับ
พ่อหนูตอนนี้เจ้ามาอีกภพหนึ่งแล้วนะ จะบอกเจ้าอย่างไรดีล่ะเอาเป็นว่าเจ้ามาอยู่ในอีกที่มิติหนึ่งที่คนเหล่านั้นอยู่ก็เป็นอีกมิติพวกเขาจะมองไม่เห็นเราแล้วมีทั้งเสียงพูดของเราที่ได้พูดออกไป เราได้เห็นได้ยินทุกอย่างแต่กลับกันพวกเขาจะไม่เห็นไม่ได้ยินเสียงเราพูด ปะไปกันเถอะถึงเจ้าอยู่ที่นี่ต่อไปตัวของเจ้าจะแตกสลายก็เป็นได้นะ
เมื่อบอลได้ยินดังนั้นก็เกิดความกลัวอยู่ในใจ จากนั้นเขาก็ได้เดินตามหลังผู้เฒ่าคนหนึ่งจากไปตลอดกาล